อันนี้กำลังวิดน้ำออกจากสระว่าขุดไปแล้วเจอน้ำนะครับ อันนี้วิธีการเอาน้ำออกเวลาที่เราเจอน้ำระหว่างที่เราขุด จังหวะตักทีนึงเกือบคิ้วอ่ะ ไวกว่าเครื่องสูบน้ำเยอะเลย เห็นไหมวิธีการเขา จังหวะ ก็ตักไปทิ้ง จังหวัด นี่วิศวกรควบคุมงาน ดูงานตลอดนี่ไงนี่นั้นปากบ่อ นะ นี่อาจารย์คุมปากบ่อ